สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
ครับผม ห่างหายกันนานเลยครับพี่ช้างสำหรับการรีวิวของเรานะฮะวันนี้
ใช่นะครับ
AppAccThai นะ
มาพบอีกแล้วนะครับพบทุกท่านแล้วนะฮะ
ครับพี่ช้างพี่เตอร์นะครับผม
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจะ เห็น movement ของเพจเราก็จะเป็นไลฟ์สด
ครับ
นะครับ ก็ท่านสามารถดูไลฟ์สดได้นะครับนะทุกวัน
ครับผมซึ่งในไลฟ์สดเราก็จะแทรกสเปครุ่นนั้นๆรุ่นสินค้าที่มาใหม่นะฮะ ลงไปในไลฟ์สดเลย
ที่สำคัญนะมีช่วงโปรโมชั่นราคาแบบ
นะครับ
สบายๆเลย
ครับผมแล้วก็แถมยังมีของแจกของแถมเยอะแยะมากมายเลยช่วงไลฟ์สดนะฮะ
อ่ะ โอเค อ่ะพอละเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเราขอแนะนำ JBL Boombox 2 ครับ
ครับพี่ช้าง
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยจากค่าย JBL นะครับ
ใช่ฮะ ครับผม
ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพัฒนาการต่อมาจากตัว JBL Boombox 1 นะฮะก็แน่นอนที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของพลังเสียง
ครับ ใช่แล้วครับเพราะว่าเขาอัพ กำลังวัตต์ขึ้นมา
ใช่ครับ
นะแต่ sizing ขนาดนี้ใกล้เคียงเดิมเท่าเดิมเลยนะฮะ
ใช่ครับ เอาพูดถึงพลังกำลังขับก่อน พลังเสียงก่อน เดิมเลยนี่เท่าไหร่ฮะ
เดิมเลยถ้าเป็นดีว่าถ้าเป็นมันมี2โหมดนะฮะ
ฮะ
แบตเตอรี่โหมดเนี่ย ตัวเดิมเลยก็คือ ถ้าเป็นแบตเตอรี่โหมดนะฮะตัวเดิมมา40วัตต์
ครับ
ก็คือว่าถ้าใส่ ใช้ไฟ40วัตต์ถ้าเสียบปลั๊กก็เป็น60วัตต์
ฮะ
ครับผม
แต่ตัวใหม่เนี่ยนะฮะ
ตัวใหม่เนี่ย
คือถ้าใช้ไฟแบตเตอรี่จะให้พลังเสียงขนาด 60 วัตต์นะครับถ้าเสียบไฟบ้านก็จะได้กำลังขับอยู่ที่
60 วัตต์ RMS นะฮะ 80 วัตต์ RMS นะฮะ
ใช่ แน่นอนแสดงว่าเรื่องของพลังเสียงเพิ่มขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญนะตัวเสียงของเนื้อเสียงของเราเองเนี่ยพัฒนากว่ารุ่นแรกเยอะเลยพี่ช้าง
ฮะ
เพราะว่ามวลเสียงกลางเสียงร้องเนี่ย หนาขึ้นนะ
อ่า
หนาขึ้นแล้วก็เบสแน่นอนวัตต์สูงขึ้นนี่เบสนี่ทรงพลัง
ค่ะ
กลางสูงไม่จมบอกเลยว่าเสียงนี่
อ่า
เด่นขึ้นมากเลย
ครับผม
บอกอย่างนี้เลยดีกว่า
ใช่นะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของ Bluetooth ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ล่าสุดเลย
นี่เลยครับ
5.1
Bluetooth V5.1 ล่าสุดเลยนะตัวนี้
ใช่นะครับก็จะช่วยให้เรื่องของการเชื่อมต่อสัญญาณนั้นเสถียรแล้วก็ได้ระยะไกลมากขึ้น
ระ ยะไกลขึ้นแล้วก็ตัว
นะครับ
5.1 มันมีข้อดีอีกตัวหนึ่งพี่ช้าง
ฮะ
ก็คือว่า ถ้าเป็น Bluetooth เวอร์ชัน 5.1 เนี้ยตัวนี้คือมันมีโหมดที่ว่าโหมด
ครับ
ปาร์ตี้
อ่า
โหมดปาร์ตี้คือเชื่อมต่อได้หลายตัวเนี่ย
ฮะ
มันสามารถที่จะทำให้สัญญาณที่ส่งแต่ละตัวไม่ delay นั่นเองพี่ช้าง
อ่านะครับ
ดีขึ้นกว่าตัวก่อนตัวก่อนมันถ้าเชื่อมต่อไกลๆหลายตัวได้จะมีปัญหาเรื่องระยะห่างด้วยแล้วก็การ delay สัญญาณด้วย
ครับผม
ตัวนี้ก็แก้ไขจุดนั้นขึ้นมานะถ้าเปิดพวกว่าคือเขามีโหมดที่ว่า Party Boost
อ่า
ตัวนี้
ตัวนี้ก็เชื่อมต่อสัญญาณ ต่อเอาลำโพงมาต่อกันได้กี่ตัวนะพี่เตอร์
เป็น100ตัวฮะ
เป็น 100ตัวนะครับนะฮะแต่ถ้า2ตัวนี้ให้ระบบเสียงแบบ
ครับผม สตูดิโอ
สเตอริโอนะครับ
ครับผม
นะครับ ทีนี้มาพูดถึงสเปคตัวอื่นต่อนะครับ
ครับผม
กันน้ำแล้วก็แน่นอนต้องตัวนี้น่าจะกันน้ำระดับ IPX7 นะครับ
PX7 ก็คือกำน้ำได้ลึก1เมตรยาวนาน30นาที
ไม่ยาวนะครับนาน
นาน30นาทีแต่ว่าถ้าโยนลงน้ำมันลอยฮะ
ใช่ ครับผม
แต่ท่านก็อย่าลืมปิดฟลิปกันน้ำเขาซะก่อนเพราะว่าเขาต้องมีเปิดช่องสำหรับชาร์จไฟใช่ไหมพี่ช้าง
ใช่ครับ
นะฮะ
นะฮะแน่นอนความพิเศษของตัวนี้คือเรื่องเบสพีเตอร์ตัวนี้เนี่ยทำเบสได้ดีได้มีพลังแล้วก็ลึกกว่ารุ่นแรกอีกนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าเราทดสอบฟังกันมาแล้วนะฮะ
แล้วก็น้ำหนักนี่โอ้โหเพิ่มขึ้นเป็นกิโลเลยนะฮะ
ใช่ครับเดิมเลยเนี่ยของเดิมเนี่ยอยู่ที่
5.2
5.2 ตัว Boombox 2 นี้อยู่ที่
5.9
5.9 อ่ะเดี๋ยวเรามา
ครับ
unbox กันหน่อยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ครับผมก็สำรวจกล่องกันก่อนเลยครับพี่ช้างตัวนี้ก็หน้าตากล่องเป็นแบบนี้ฮะ Boombox 2บอกชัดเจนเลยนะแล้วก็ของแท้
ครับผม ฮะ
รับประกัน1ปีนี่มีติ๊กเกอร์ สแกนติ๊กเกอร์ก็ลงทะเบียนรับประกันเพิ่มอีก3เดือน
ครับ
ก็เป็น15เดือน นะครับก็อย่าลืมนี่ของแท้ต้องมีติ๊กเกอร์ตัวนี้นะ
ครับผม
มาสำรวจกันหน่อยนะฮะ นี่ ด้านข้างนะพี่ช้างเขาจะมีว่านี่
ฮะ
JBL Party Boost สัญลักษณ์ตัวนี้คือจะเชื่อมต่อระหว่าง Boombox 2 ด้วยกัน
ครับ
นะครับถ้า2ตัวก็เป็นสโลได้เลยถ้าเป็น100ตัวก็ดังกระหึ่มกันไปนะฮะ สังเกตเห็นอะไรไหมพี่ช้างตัวนี้คือฟีเจอร์หลักๆของเขานะฮะ นี่เลยครับพี่ช้าง แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วฮะ24 ชั่วโมง
แบตเตอรี่นะครับ
Party Time คือแบตเตอรี่ของเขาขนาด 20,000 มิลลิแอมป์นะฮะ
ใช่ นะฮะ
ก็เล่นแบบว่า normal level ความดัง 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงนี้ไม่ได้หมายความว่าเปิด
อัดสุดนะฮะ
อัดสุดนะไม่ครับก็คืออารมณ์เหมือนกับน้ำมันในรถ
ครับ
เติมเต็มถังเหยียบ120เหยียบ60ก็กินน้ำมันต่างกัน
ระยะทางได้ต่างกันนะ
ใช่เหมือนกันกับลำโพงฮะเปิดดัง
ครับ ใช่
ดังมากก็ใช้พลังงานของแบตเยอะเปิดเบาหน่อยก็แบตก็ใช้ได้นานขึ้น
ครับเหมือนเติมน้ำมันเต็มถังขับขึ้นเชียงใหม่ขับสัก90 100ก็ถึงเชียงใหม่นะ
ใช่
ขับสัก104 105อาจจะเลยนครสวรรค์ไปสักหน่อย
ใช่
ฮะ
แบบนี้พูดให้เห็นภาพ
ครับผม
นะเพราะว่าบางท่านบอกไหนบอก24ไงอันนี้คือ24ก็มันก็ลดหลั่นตามพลังเสียง
นะ ครับผม
ต่อไปนี่ฮะที่บอกไป IPX7
IPX7 นะฮะกันน้ำหรือ IPX7 ก็คือพวกนั้นคือตากน้ำตกน้ำสบายๆไม่ต้องห่วง ไม่
แช่น้ำได้แหละนะครับ
ครับผม
พูดง่ายๆคือไม่มีใครเอาไปแช่น้ำแต่กำลังจะอธิบายว่าเขาเป็นลำโพง outdoor แบบ 100% เลยคือ
ครับ
เวลาท่านไปเที่ยวนะครับเจอละอองฝนเจอน้ำเจออะไรไม่มีปัญหาสำหรับลำโพงรุ่นนี้แน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ power bank ในตัวด้วย
ตัวนี้ก็คือ power bank เขาขนาด 2.1 แอมป์นะฮะ
ที่ด้านหลังจะมีช่อง
ด้านหลัง
USB เอาไว้สำหรับเป็นเหมือนกับช่องเสียบไฟชาร์จให้กับสมาร์ทโฟนแบบชั่วคราว
ใช่ไม่ใช่ว่าช่องเสียบทำไดนะฮะเป็น
นะครับ
power bank แล้วก็สุดท้ายคือ JBL Party Boost นะตัวนี้ก็คือมันเชื่อมต่อได้นั่นเอง
ครับ
แล้วก็ตัวนี้นะครับพี่ช้างมันก็ยังรองรับ JBL Connect ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่าการ control ตัวนี้แต่ส่วนมากจะเป็นการเน้นอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่าน
ครับ
สมาร์ทโฟนได้นะ
เรามาลองดูตัวจริงกันเลยครับมา unbox กันนะ
ครับผม พร้อมกันเลยผมขออนุญาตยกลงนะพี่ช้างผมเอื้อมไม่ถึงฮะ
ครับผม ฮะ เดี๋ยวเตอร์ยกลงเลยฮะ นี่เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันนะครับสวยงามนะครับนี่นะครับ
ไกลไกลไปไหมพี่ช้าง
นี่ฮะโอเคเลยครับนี่ฮะนี่ครับ
นี่โอ้โห อุปกรณ์ที่ให้มานะครับยกออกมาแล้วนี่สำรวจให้ดีนะพี่ช้าง มีกล่อง ซึ่งตัวนี้ก็มีข้อแตกต่างอีกเหมือนกันพี่ช้างสำหรับตัวหม้อแปลง
ฮะ ครับผม
ผมหาวิธีแกะกันนะ อ๋ออยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ผมขอหยับตัวลำโพงออกมานิดนึงพี่ช้าง
ฮะ
คืออยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าถ้าท่านซื้อไปเนี่ยอุปกรณ์ที่เขาแถมมามีอะไรบ้างในกล่องนี้คือ manual นะฮะ user manual ครับผม
ครับ ผม
นี่เลยครับตัวนี้กำลังวัตต์เขา เยอะขึ้น
ครับ
สเปคอะแดปเตอร์ก็เปลี่ยนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องก่อนแกะซองให้เห็นก่อน อันนี้เป็น AC adapter ของเขานะของแท้ JBL เลยแล้วก็ปลั๊กไฟก็เลือกให้เหมาะกับบ้านท่านแล้วกันนะฮะ มีให้มาหลายเส้นเลย เอาแค่ตัวหม้อแปลงก่อนแล้วกัน นี่เลยครับพี่ช้าง ตัวนี้ก็มาพร้อมสาย AC นะครับ
ฮะ
ซึ่งตัวนี้หม้อแปลงในตัวนี้กำลังวัตต์เขาเยอะขึ้นตัวเดิมถ้าเป็น Boombox 1เนี่ยฮะ
ครับ
หม้อแปลงเขาเป็นขนาด 20 โวลต์ 2 แอมป์
อ่า
ประมาณ
ครับผม
ตัวนี้เป็นหม้อแปลงขนาด 24 โวลต์
โอ้โห
2.4แอมป์
หม้อแปลงนี่ไซส์พอๆกับมือถือเลยฮะ
นะโอ้โหยังเป็นว่า switching power supply นะ
ครับผม
ทนทานนะครับนี่เลยยังดีเลยนะครับอันนี้ที่แถมมาพูดง่ายๆคือว่าวัตต์เขาสูงขึ้นเขาก็กินไฟเยอะขึ้นนะ
ฮะ ฮะ
ตัวนี้
นอกจากนั้นยังมีอะไรอีกฮะ
นี่เรามาดูรูปร่างหน้าตาของเจ้า Boombox 2 ตัวนี้การดีไซน์
แสดงว่าที่แถมมาในกล่องมีแค่นั้น
ใช่ครับแค่คู่มืออะแดปเตอร์แล้วก็ปลั๊กไฟ
นะครับ ครับผม
คือเขาขาย worldwide ปลั๊กไฟหัวจะมีหลายแบบหน่อย
ครับ
นะพี่ช้าง
ที่มาดูตัวจริงกันครับ
ครับสำหรับน้ำหนัก 5.9 กิโลตัวนี้นะฮะด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีโลโก้ JBL ชัดเจนเลย
ครับ
ส่วนด้านบนก็จะมีปุ่ม control นะฮะก็จะมีที่บอกว่า JBL Boost Party กดปุ่มนี้นะฮะ
นี่
ปุ่มนี้ Boost Party คือสำหรับเชื่อมต่อกับตัวอื่น
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ ลดเสียงเพิ่มเสียงเล่นกับหยุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือ
ปุ่ม power
power กับปุ่ม Bluetooth
ครับ
แต่ตัวนี้ รับสายไม่ได้นะพี่ช้าง
ไม่มีไมโครโฟนนะครับลองเปิด
ครับผม
power ดูสิฮะเพราะว่าจะมี indicator ของแบตเตอรี่โชว์ด้วย
นี่แป๊บหนึ่งนะฮะมาแล้ว อันนี้ก็ระดับแบตเตอรี่ก็ดูใน manual ละกันถ้าเต็มคือ 100% ถ้าครึ่งหนึ่งก็
ครับ
50% อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นแถบมันจะลดลงเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับนี่เลยส่วนด้านหลังอันด้านข้างก่อนดีกว่าพี่ช้างฝั่งนี้นะที่เขาดีไซน์เพิ่มขึ้นมาคือ จะมีตัวนี้เหมือนตัวเรียกว่าตัว เหมือนตัว protect ของตัวนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่
ยื่นออกมาหน่อย
ฮะ
นะครับตัวนี้คือพูดง่ายคือให้ตัว passive radiator ตัวนี้คือ ให้ control เสียงด้านข้าง
อืม
ให้อัดไปแนวตรงหน่อยไม่ให้กว้างออกมาก
ครับ
นะครับการดีไซน์เพื่อว่าให้เบสที่แบบว่าทิศทางเบสได้ชัดเจนขึ้น
อันนี้อีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะ
นี่ฮะ
เรียนนะครับก็คือเรื่องของต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะด้านข้างที่พีเตอร์กำลังจับแล้วมีโลโก้นี่คือ passive นะครับ
Radiator นะฮะก็คือ
ถ้ามันขาดหรือมันแตกเนี่ย
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยฮะลำโพงตัวนี้จะไม่มีความหมายเลยครับ
ใช่พูดง่ายคือตู้ด้านในต้องเป็นตู้ปิด
ใช่ครับ
อากาศทำหน้าที่เหมือนสปริง
ฮะพระ
ต้องห้าม leak ห้ามรั่วนะครับคือผมกดด้านนี้ครับนี่สังเกตนะฮะผมกดอีกด้านหนึ่งเห็นไหมฮะอากาศมันเปลี่ยนสปริงดันด้านนี้ออกมานะครับ
ใช่ครับพัด อ่า อ่า ใช่ครับ วันนั้นเนี่ยตัว passive จริงๆหน้าที่เขาคือเป็นตัวเขาเรียกอะไรฮะขยายหรือเป็นตัวช่วยให้เบสเนี่ย
ความถี่ต่ำ
ใช่มีแบบเรียกให้มันมีมิติของเบสได้ลึกมากขึ้นมีเนื้อเบสมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือ Passive Radiator นี่คือเป็นตัวช่วยให้มีเบสความถี่ต่ำได้ดีในปริมาตรที่เล็ก
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าปริมาตรใหญ่เขาจะยอมใช้เป็นเบส reflect เป็นท่อลม
เป็นท่อเฉยๆนะฮะ
แต่ถ้าตู้เล็กๆแต่จะได้ความถี่ต่ำ
เขาจะใช้ passive ตัวนี้แหละช่วย
จะใช้ Passive ช่วยนะ
ซึ่งถ้าตัวนี้มันขาดหรือมันแตกหรือมันโดนเจาะเนี่ย
ไร้ความหมาย
มันจะไม่มีประโยชน์เลยครับแล้วลำโพงตัวนี้ก็จะเสียงไม่ได้เรื่องเลยมันจะแพ็
เสียงแป๊ก ใช่ครับ
กๆๆๆเลยนะครับอันนี้ต้องเรียนต้องระวังทั้งสองข้างนะครับ
ส่วน ใช่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้เครื่องหมายตกใจ
ครับ
นะ
นะฮะ
ส่วนด้านหลังพี่ช้างให้ดูสักหน่อยนะครับนี่
นี่
Boombox 2นะฮะ นี่เลย นะครับก็จะมี
อ่า
สังเกตตัวที่หายไปนะพี่ช้างตัวนี้
ฮะ
คือจะมีตัว indoor outdoor หายไปนะปกติ Boombox 1จะมี
ครับ
แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าเขามี booth party ให้อยู่แล้ว
ไม่มีครับก็จะมี ใช่
นะครับก็ตัวนี้ ก็ช่องเสียบไฟชาร์จอันนี้เป็น power bank
ครับ
ตัวนี้อัปเกรดเฟิร์มแวร์หรืออัปเกรดผ่าน สมาร์ทโฟนได้นะครับไม่ต้องเสียบผ่านตัวนี้แล้วก็นี้
ฮะ
input 3.5 ตัวนี้ก็เป็นฟิปกันน้ำก็อย่าลืมปิด
อ่า
ให้ดีๆนะก่อนท่านจะไปลุยนะครับทีนี้เรามาพูดถึงสเปคของเขาสักหน่อยพี่ช้าง
ครับ
ตัวนี้นะครับสเปคของเขานะครับตัวนี้ก็คือเป็นลำโพงเรียกว่าเป็นแบบ passive radiator นะฮะ
ฮะ
ก็เป็นลำโพงแบบลำโพง2ทาง
ครับผม
ก็คือจะมีวูฟเฟอร์ขนาด4นิ้ว2ตัว
อ่า
นะครับแล้วก็ มี silk dome tweeter นะ silk dome tweeter ขนาด20 มิลคือ 0.75 นิ้ว2ตัวคือ tweeter อยู่มุมบนนะฮะ
ครับ
กำลังขับก็ที่บอกไปก็คือถ้าเป็นโหมดที่เป็นแบตเตอรี่ ก็คือ 60 วัตต์
60 วัตต์นะครับ
ถ้าเสียบไฟก็เป็น 80 วัตต์ IMS นะฮะตอบสนองความถี่อยู่ที่
ใช่ ครับ
50 เฮิรตซ์นะฮะถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับผมการชาร์จไฟก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ
อ่า ครับผมนะฮะ
6 ชั่วโมงครึ่ง
สินค้าตัวนี้รับประกัน1ปี
ฮะ ครับผม
นะครับนะฮะ
ฮะ
ทุกฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า
ครับผม
นะครับรับประกันหมดยกเว้นกรณีที่ดอกลำโพงแตก
ใช่
ไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกัน
ใช่ครับท่านแบบว่าการได้ของไปใหม่ๆต้อง
นะครับ
run in burn คือง่ายๆถ้าไม่มีหลักการอะไรมากครับอย่าเพิ่งเปิดสุดนั่นเอง
ใช่ครับ
เปิด 50-70%
ใช่ครับ
ประมาณนี้
สักอาทิตย์หนึ่ง
ครับผมแล้วค่อยลองอัดสุดดู
นะ ใช่นะครับอย่าเพิ่งไปอัดเลยนะครับเพราะว่าอัดแล้วลำโพงแตกนี่ไม่เคลมประกันนะครับอันนี้ต้อง
นะครับประมาณนี้ ใช่ครับ
เรียนตรงๆเลยนะครับ
ครับผม
นะฮะไม่ใช่ว่ารับประกันทุกกรณีนะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดจากลำโพงแตกเนี่ยคือแบรนด์เขามองว่าท่านมันเกิดจากการใช้งานของท่าน
นะ ครับ นะ
นะครับ มีอะไรอีกฮะที่ยังไม่บอก
มีเรื่องสเปคอะแดปเตอร์ฮะก็คือตัวนี้ก็คือตัวจ่ายไฟเขาเนี่ยก็คือเป็นอะแดปเตอร์เขาเป็นขนาด
ครับ
24 โวลต์
ครับ
ผมอาจจะบอกแอมป์ผิดไปนะก็คือ
ฮะ
4.2 แอมป์ไม่ใช่ 2.4 นะครับผมก็เป็นอะแดปเตอร์ของอย่าทำหายนะครับค่อนข้างจะหาซื้อยากนะครับตัวนี้
4.2 แอมป์นะครับ ฮะ ใช่ครับ
นี่ครับอะแดปเตอร์อย่าทำหายนะครับค่อนข้างจะหาซื้อยากเลยแหละ
นะฮะ คือมันก็จะบอกว่าหาซื้อยากก็ไม่เชิงซื้อได้แต่ราคามันก็แพง
นะครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นเฉพาะซึ่งท่านต้องไปซื้อที่ศูนย์ของเขา
ใช่ครับก็
ซึ่งแน่นอนสินค้าจากศูนย์มันต้องราคาสูงอยู่แล้ว
แล้วก็มันจะ by order ครับพี่ช้างตัวอะแดปเตอร์ซึ่ง
ใช่
by order ก็เป็นเดือนกว่าจะได้
ครับ
นะครับท่านต้องไปจองไปอะไรไว้ก่อนนะครับ
นะฮะครับผมก็
ตัวนี้นะ
ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่
11,900
17,900 บาท
เท่ากับตัวแรกเลย
ใช่นะครับสินค้ารับประกัน1ปี
นะครับ ครับ
นะครับถ้าท่านไป register ก็จะได้เพิ่มอีก3 เดือนนะครับนะฮะ
3 เดือน นะ
สินค้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีสีเดียวนี่แหละตอนนี้
ตอนนี้มีสีเดียวนะครับ
ที่คือผมเห็นในโฆษณามันมี
หลายสีครับหลายสีพี่ช้างเป็นลายทหารลายอะไรครับผม
ใช่แต่ว่า ทหารก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ในเมืองไทยที่เข้ามาคือสีดำ
ในเมืองไทยที่นำ ใช่ที่เข้ามาอย่างถูกต้องมีสีดำสีเดียว
ใช่แล้วก็สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วที่ AppAccThai นะครับ
ครับผม
นะฮะสนใจก็สั่งซื้อนะครับมาได้เลยนะครับนะแล้วก็
นะ
อยากได้ราคาพิเศษก็แวะไปดูไลฟ์สดของร้านเราได้
ใช่ครับหรือว่าท่านที่จะมาฟังเองที่ร้านพี่ช้างตอนนี้เราก็มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเปิดให้บริการแล้วมาลงที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ
นะครับ ครับ ใช่ ครับหรือถ้าขับรถมาเองก็ search Google Map พิมพ์คำว่า AppAccThai.com ก็จิ้มมาเลยนะครับเรามีที่เดียวฮะไม่อยู่ในห้าง
แอปแอคไทย มีที่เดียว ครับผมมี แล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับจอดที่ไหนก็ได้นะครับ
ครับผม จอดที่ไหนก็ได้
ถ้าเขาไม่ไล่
นะฮะ
<laughs> มีที่จอดรถนะ
จะพูดทำไมฮะ อย่าพูดดีกว่าฮะพูดอย่างนี้นะครับ
ที่จอดรถสะดวกสบายครับมาได้เลย
นะฮะ คือมันก็จะมีวันรถแน่นก็มีบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีที่จอดนะครับนะก็
ครับผม ครับมีแหล่งจอดแน่นอน
มาไม่ถูกยังไงก็โทรมาสอบถามที่เบอร์โทรร้านก็ได้
ครับ
นะครับนะฮะสินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับนะฮะก็แน่นอนเดี๋ยว เราจะมาลองเปิดฟังเสียงของตัว JBL Boombox 2 กันดูว่าเป็นยังไง
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
ครับ
Tell me how you feel the same. 'Cause I don't even know your name. I know I want to. I saw you there across the room, doing things beautiful do. Finally my eyes met you, and you came over. And I never ever felt feeling like this.
And I'm steady shaking like I'm Elvis. And I never ever thought the night could end this way. And I know it must sound crazy, there's just something I should say. So I said, hey, ain't no use in us waiting on the right time. We can make our own time, we can make our own minds up. Pick a road and we'll just roll into the sunrise. Find another reason why we don't gotta go home right now. I don't need another drink, I got you. Bet it all on us, we can't lose. I know the sun will be up soon, but I don't wanna go, no, I don't wanna go right now. I don't wanna go, no, I don't wanna go right now. So we rode, rode, rode all night, talking, talking about things we like, and everything felt so right.
อ่ะเป็นไงฮะ ก็เรื่องเบสนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ครับ
นะฮะก็ให้ซุ้มเสียงนี่ต้องบอกว่าได้ทั้ง indoor แล้วก็ outdoor
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญที่บอกไปเมื่อต้นช่วงแรกเลย
ฮะ
เสียงกลางเสียงร้องนี่เสียงร้อนอุ่นหนาขึ้นกว่ารุ่นแรกเลย
ใช่ครับก็ต้องแน่นอนนะตัวใหม่ก็ต้องพัฒนาการดีกว่าเดิมนะครับ
นะครับ ครับ
นะฮะ ก็เชื่อได้ว่าท่านที่กำลังมองหาลำโพงพกพานะครับที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมากว่าปกตินะ
ครับผม
ใหญ่กว่า JBL Xtreme 2 นะฮะก็
พูดได้เป็นรุ่นที่แบบมีหูหิ้วพกพาถือว่าเป็นรุ่นใหญ่สุดละ
พลังเสียงนี่ต้องบอกว่า โอ้โห
เบส outdoor นี่
สบายๆ
ไม่ต้องห่วงสบายมากฮะ
ใช่ครับก็ไปปาร์ตี้กันนะ
ครับผม
hang out กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวทะเลน้ำตกหรือพักตากอากาศนะครับกับครอบครัว
ครับผม ครับ
ตัวนี้ตัวเดียวก็
เหลือเฟือครับบอกเลย
เหลือเฟือนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็ไปเที่ยวอย่างมีมารยาทแล้วกันนะครับ เพราะว่าพลังเสียงเขา ดังจริงๆฮะพี่ช้าง
ใช่นะครับ
บอกเลยครับผม
นะฮะก็ราคา 17,900 บาท
รับประกัน1ปี3เดือน
ใช่แต่
นะฮะ
3 เดือนนี้ท่านต้องไปลงทะเบียนนะครับ
ครับผม
นะครับนะฮะ
นะ
ก็ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับที่ AppAccThai ของเรานะฮะอยากมาลองฟังตัวจริงก็แวะมาที่ร้านเราก็ได้
ใช่ครับ
นะครับหรือจะให้เราส่งแบบเก็บเงินปลายทางทุกประเทศก็มี หรือจะโอนตังเข้ามาแล้วเราก็จะส่งให้นะครับ
ครับผม ครับผม
ก็สินค้าพร้อมจำหน่ายนะซื้อสินค้ากับ AppAccThai สบายใจได้ครับ มีบริการหลังการขาย
ใช่ครับ หรือแม้แต่รุ่นแรกนะครับพี่ช้างเราเคยรีวิวนะครับ
ฮะ ฮะ
หลังจากหมดประกันไปแล้วจะทำไงดีก็เป็น suggestion
ใช่
เสนอแนะในการเปลี่ยนแบตเตอรี่
ตัวนี้ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้
เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะฮะตัวนี้
นะครับนะฮะก็ซื้อสินค้าไปแล้วเลย 1 ปีไปแล้วเลยประกันไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ต้องกังวลครับ JBL Boombox 2 เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แน่นอน
ครับผมแล้วก็มีแบตเตอรี่ไว้บริการ
นะครับ
ในประเทศไทยเลย
ใช่เราไม่ได้ขายฮะ
นะครับ ไม่ได้ขายแต่ว่าหาในไทยได้นะฮะ
ใช่ครับนะฮะแล้วก็เรียนนะครับว่าเราก็ไม่ได้รับเปลี่ยนด้วยแต่เราแนะนำได้
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับ แนะนำว่าเปลี่ยนยังไงแต่เราไม่มีร้านหรอกนะฮะท่านอาจจะต้องไปหาร้านที่เป็นร้านอิเล็กทรอนิกส์ซ่อมเอาเอง
นะฮะ แต่ก็ต้องหาช่างที่ท่านคุ้นเคยแล้วกันอย่างนั้นดีกว่า
ครับ นะฮะ
นะครับผม
ครับผมวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะที่ติดตามชมการรีวิวของเรา
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ